สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Anchor Kitchen ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปทำครัวแบบง่ายๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ของ Anchor นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราอยู่กับเชฟสาวผู้น่ารักของเรา นั่นคือเชฟบัวนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีนะคะเมนูที่บอกว่าง่ายที่สุดง่ายมากๆจริงๆ กับเมนูอะไรคะเชฟ
Cheese Spring Roll ค่ะ
กับเครื่องดื่มที่แสนจะสดชื่นกับ
Mixed Berry ค่ะ
และเรามาดูกันนะคะ หลายคนบอกว่าเมื่อก่อนถ้าพูดถึง Spring Roll โอ้โห ทุกสิ่งอย่างจะต้องมาอยู่ในหัวหมดเลยทำไส้นู่นนี่นั่น แต่วันนี้ค่ะ เราใช้นะคะมอสซาเรลล่าชีสยี่ห้อของ Anchor อย่างเดียวเท่านั้นทำเป็นไส้ เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะว่าวิธีห่อปอเปี๊ยะนะคะ มันง่ายนิดเดียวค่ะ มาเลย เชิญเลยค่ะเชฟ ทำได้ง่ายมากนะคะ นี่เราก็ใช้ มอสซาเรลล่าชีสที่เป็นก้อนแบบนี้มาหั่นให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะห่อตัว cheese เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำลงไปทอดเอาละค่ะมาถึงขั้นตอนการทอดนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เอาเลยค่ะเชฟ แล้วก็ใส่ลงไปตุ้มๆนะคะ
ค่อยๆใส่
สวยงามค่ะ นะคะ เริ่มเหลืองแล้ว น่าทานนะคะ
โอเคค่ะ
น่าทานมากเลยคุณผู้ชม ใครที่ชอบทาน cheese วันนี้เราเอา cheese มาทำเป็น Spring Roll นะคะ เวลาทานคุณนึกถึงภาพของโฆษณาพิซซ่าค่ะ กัดแล้วมันจะยืดออกมา อยากจะรู้ว่ามันยืดขนาดไหนเราต้องลองนะคะ การทำอาหารนะคะ การจัดใส่จานถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ตุ้มๆวางนะคะ ไม่สวยไม่งามนะคะ เอาเลยค่ะเชฟ อย่างเชฟหน้าของเรานะน่ารักขนาดนี้หนุ่มๆก็คงจะต้องติดตาม แต่ที่สำคัญติดตามแล้วอย่าลืมนะคะ กดโหวตกดไลค์นะคะ แล้วก็โหลดกันไปดูเยอะๆค่ะ เรียบร้อยสวยงามนะคะสำหรับ cheese Spring Roll นั่นเองค่ะค่ะแล้วเราจะมาทำ French dressing กันนะคะขั้นตอนแรกทำอะไรคะ
ใส่น้ำมันไปเลยค่ะ คือผสมทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ
ค่ะน้ำมันที่เราใช้จะเป็น
Olive oil ค่ะ
olive oil นะคะ
อันนี้ white wine ค่ะ
<laughs> หลังจากนั้นตามด้วย
มัสตาร์ดค่ะ
มัสตาร์ดนะคะ ค่ะ คนให้เข้ากันและใส่ปรุงด้วยเกลือและพริกไทยนะคะ
หนูจะใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็
คนให้แค่เข้ากันค่ะ
คน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรานำซอสที่เราทำเสร็จแล้วนะคะมาราด สลัดของเรา
โอเค
แค่นี้นะคะก็สวยงามน่ารับประทานไปแล้วนะคะกับ cheese Spring Roll ค่ะ แล้วมาถึงเมนูเครื่องดื่มนะคะสาวๆคนไหนที่ชอบทานเบอร์รี่นะคะกับเมนู Mixed Berry Shake นั่นเองนะคะที่เห็นด้านหน้ามีส่วนผสมอะไรบ้างคะเชฟ
มีน้ำผลไม้ค่ะ mixed เบอร์รี่
ตัวนี้นะคะเป็น Extra Whip นั่นเองของ Anchor ซึ่งแตกต่างจาก Whipping อื่นๆนะคะและ ตัวนี้ค่ะมันจะฟูมากกว่า Whipping ปกตินะคะถึง 25% ซึ่งจะให้ความเบานะคะแล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และสุดท้ายคือที่ขาดไม่ได้น้ำแข็งนั่นเองค่ะมาเริ่มทำกันเลยอย่างแรก
น้ำแข็งค่ะ
ที่เราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะใส่
ใส่น้ำแข็ง
Mixed Berry นะคะ Mixed Berry เดี๋ยวนี้มีขายตามแผนกแช่แข็งนะคะสามารถหาซื้อได้
น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อมเดี๋ยวนี้ก็มีสำเร็จค่ะ นะคะ ดูในแผนกน้ำตาลนะคะมันจะมีเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้รวมนะคะหลังจากนั้นเราใส่ Extra Whip ลงไปของ Anchor ค่ะ
อันนี้ใส่ได้ตามชอบนะคะ
ถ้าชอบข้นมากก็ ใส่ลงไปชอบ cream นะคะ กะลงไปใส่แล้วเราปั่นรวมกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเราปั่นเสร็จเรียบร้อยง่ายที่สุดเทใส่แก้วเตรียมรับประทานได้เลยนะคะ สีสันน่าทานมาก ขอบอก เราจะใช้นะคะเป็น cream แท้ตัวนี้นะคะของ Anchor ค่ะคุณหาซื้อได้เลยนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำรวมถึงแมคโคร โอ้ น่าทานมากเลย แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไป นี่ค่ะพร้อมกับนะคะ ใส่หลอดลงไป
โอเคค่ะ
เย้เสร็จแล้วนะคะเราจะนำมาทานนะคะคู่กับนี่เลยค่ะ cheese Spring Roll ของเรานะคะ2จานนี้ต้องบอกว่า ทานแล้วอร่อยชื่นใจพร้อมกับความมันของ cheese นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะบอกแล้วว่าการทำครัวนั้นเป็นเรื่องง่ายนะคะยิ่งคุณมีผลิตภัณฑ์ที่ดีก็จะทำให้อาหารของคุณนั้นมีรสชาติที่เข้มข้นนะคะถ้าอยากได้ความเข้มมันนะคะคุณสามารถหาผลิตภัณฑ์ของ Anchor ได้ค่ะที่แมคโครทุกสาขานะคะและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปค่ะมาดูกันนะคะว่าเมนูถัดไปเราจะได้พบกับเชฟคนไหนหรือเมนูอร่อยๆอะไรค่ะพบกันนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ